อ้าวมากันอีกแล้วครับเพื่อนๆกับการเล่นของเล่นและเราก็มีของเล่นเปิดกล่องครับเป็นเจ้าลูกสุนัขตีลังกานั่นเองตัวนี้มันก็จะเป็นขนปุยๆนะครับขนปุยๆออกมาครับเปิดสวิตช์ตรงนี้ เราก็จะเอามันมากระโดดตรงนี้นะครับเราต้องกระโดดในที่เรียบนะครับมันถึงจะสามารถกระโดดได้ดีนะครับดูนะครับ1 2 3อ้าวโอ้โห เฟี้ยวมากครับกับเจ้าสุนัขลูกสุนัขตัวนี้ มีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ยครับเดี๋ยวถ้ากระโดดตรงนี้นะครับมันจะ ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่มันจะไม่ค่อยดีนี่เห็นไหมมันจะหน้าทิ่มเราต้องกระโดดที่พื้นปูนนะครับที่ไม่มีอะไรกระเด้ง ส่วนตัวต่อไป อันนี้เรียกว่า crocodile ชนถอยนะครับ crocodile ชนถอย แล้วก็กระโดด monkey นี่ monkey ตีลังกากับ monkey เต้น dance นะครับ monkey เต้น dance แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเพนกวินนะครับเป็นเจ้าเพนกวิน ตัวนี้ก็ turtle เต่าครับ ตัวนี้ก็เป็นวัวเต้นนะครับเป็นวัวเต้น แล้วก็เจ้าไดโนเสาร์แบคิโอซอรัสคอยาวนะครับตัวใหญ่ด้วย จะวิ่งช้าๆนะครับเดินช้ามากส่วนตัวนี้ก็เป็นเจ้า horse ม้าครับเป็นม้า ตัวนี้ก็คือ ไดโนเสาร์ มีปีกนะครับไดโนเสาร์มีปีกหรือมังกรก็ไม่แน่ใจ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย